วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน U S B Display การติดตั้งโปรแกรมสำหรับโทรศัพท์และแท็บเล็ต หนึ่ง เข้าไปที่ Projection แล้วสไลด์หน้าจอไปทางด้านซ้ายมือ สอง หน้าจอจะแสดงวิธีการดาวน์โหลดทั้ง สาม รูปแบบ สาม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม สี่ ดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับ Android หรือ iOS ตามระบบของโทรศัพท์ที่ใช้งาน ห้า ติดตั้งแอปพลิเคชัน U S B Display การติดตั้งโปรแกรมสำหรับคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เข้าไปที่ U S B display dot C N สอง ดาวน์โหลดโปรแกรมตามระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน สาม ติดตั้งไฟล์ที่ดาวน์โหลด